นี่แหละครับดูนะครับพี่น้อง น้ำเมือกไหลตั้งแต่ตอนเย็นหมอก็นัดตอนเช้าอยากได้วัวลูกตัวเมียเตรียมสิ่งนี้ไว้เลยนะครับเรามาดูว่าเตรียมอะไรนะครับ น้ำนะครับ แล้วก็น้ำแข็ง นี่น้ำแข็งเราเอาน้ำแข็งบดนะครับ ผมซื้อมาหนึ่งถุงเลยนะครับแล้วก็ เกลือนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพพี่น้องครับก็วัวของสุดาฟาร์มนะครับรอผสมเทียม เตรียมสิ่งนี้รอเลยนะครับ เพื่อที่จะ ปรับอุณหภูมิให้วัวนะครับ เดี๋ยวเอาเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวให้คุณหมอเขารัดนะครับ ซื้อเชือกเลยเนี่ยใช้ ผมไปกฐินมานั้นสองวัน จะไปซื้อยามาให้กิน
ทำเองได้มันดี ร่างไข่สวยเยอะ ครับ แต่ใหญ่ตกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับวันนี้ติดครับอ่ะ ติดร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆครับดูเด้อถ้ามันเป็นสัตว์จริงเลย
รับรองเลย
แต่มันก็เป็นครับมันเริ่ม
ก็ตามที่ผมถ่ายคลิปให้ดู
นิ่ง นิ่งครับ แต่ร่างไข่เนี่ยใหญ่กว่าเดิมมากเลยครับ ใหญ่แล้วก็สวย ใหญ่กว่านิ้วโป้งเลยครับ งวดก่อน ผมสมเท่านิ้วโป้ง ทีนี้ได้มาตรฐานเลย การมีซื้อน้ำแข็งมาลด
น้ำแข็งผมเตรียมไว้แล้วเป็นกระสอบเลยหมดนี้ ผมจะเอาไปราดข้างนอกดีกว่าครับคุณหมอ ครับจะเอาไปราดข้างนอกไม่อยากให้คอกมันเปื้อน นี่แหละครับพี่น้องผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวมาราดข้างนอกเพราะว่าข้างในมันจะเปื้อนคอกนะครับเพราะว่าราดน้ำแข็งเยอะมากงวดนี้นะครับ ผมเตรียมน้ำแข็งไว้เป็นถุง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ คุณหมอบอกว่ารอบนี้พร้อมมากไข่ ใหญ่มากนะครับพร้อมที่จะผสมพันธุ์มีโอกาสติดสูงครับ อ้าว อ้าว ครับ นี่แหละครับพี่น้องหากว่าเราอยากได้ลูกตัวเมีย เราต้องปรับอุณหภูมิให้วัวนะครับ ให้เขามีความเย็น ผมซื้อน้ำแข็งมาหนึ่งกระสอบเลยนะครับสี่สิบบาทแล้วก็ใส่ในถัง พร้อมกับเกลือนะครับผสมให้เย็น แล้วก็เทราด หลังวัวนี่แหละครับ หากสำหรับพี่น้องอยากได้ลูกตัวเมียนะครับก็หลังจากที่เราผสมเทียมเสร็จก็เอาน้ำแข็งมาราดลักษณะนี้นะครับก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ